เที่ยวต่อกันแล้ว บ๊ายบาย ลูก เออเก่งมากเขาพอหัวมาไม่ได้ลูก เราอยู่กันที่เขากะโหลกปราณบุรีนะคะ คือแบบไม่ได้นั่งอย่างนี้มานานมากแล้วนะคะ ต้องบอกเข้ากะโหลกเน่อด้วยเน่อด้วย เราจะทานข้าวเช้ากันนะคะ เดี๋ยวอาหารมาครบให้น้องอลินเล่นทะเลก่อนเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่เที่ยวที่อื่นกัน วันนี้น่าจะมีที่เที่ยวหลายทริปเลยนะคะ กับปราณบุรีนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทะเลก่อน
บ๊ายบาย
ได้ค่ะ ไปลูกป่านขึ้นรถแล้วเราจะไปเที่ยวต่อกันแล้วบ๊ายบายเราจะไปต่อเลยนะคะเอาไปปีน สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หัวหินนะคะเราอยู่กันที่มาลัยฟาร์มนะคะน้องอลินจะมาทำอะไรเอ่ย อันนี้ถืออะไรอยู่ถืออะไรอยู่ถืออะไรอยู่คะเอาไปให้ใคร ให้ใครตัวอะไร อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าในมาลัยฟาร์มมีอะไรบ้างนะคะไป สวัสดีพี่จระเข้ อันนี้ใคร อันนี้จระเข้ไป นี่นี่ใครอาบน้ำอยู่ใครอาบน้ำอยู่ ใครอะ อาบไหมหนูลงไปอาบด้วยไหม ไม่เอาเหรอเอาไป ไป อ่ะให้คนนี้ให้คนนี้อ้ายกินจากมือแม่อ่ะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว อ่ะให้ใครให้ใคร นี่นี่ให้ตัวให้คนนี้ให้คนนี้ อ่ะให้พี่ซีให้พี่ซี นี่นี่เขาไม่ต้องกลัว
ให้เขาเราก็ได้ไม่ต้องกลัวเนี่ย
อ่ะอ่ะโอ้มากันเต็มเลยเธอหิวเหรอ อ่ะค่อยๆแหย่เข้าปากน้องนี่ เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้ใหม่ให้น้องใหม่ให้น้องใหม่ ช้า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 ลูกเขาไม่กัดดูนี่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 ทำช้าช้าทำงี้เห็นไหม จุ๊บจุ๊บเขาโผล่ออกมาไม่ได้ลูก เออเก่งมากเขาโผล่หัวมาไม่ได้ลูก แกเก่ง นี่ให้ตัวเล็กบ้างให้ตัวเล็กบ้าง อ่านั่นแหละ เริ่มไม่กลัวแล้ว หุยหมูจินตุ้ยอ่ะถือไว้นะป้อนเขาไว้นะเดี๋ยวเขากินนะ ป้อน <laughs> เอาป้อนเขาหน่อยป้อนเขาหน่อย ไม่ไม่ได้ไงล่ะ ตอนนี้เราเดินมาจนถึงด้านหลังแล้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีเป็นคอกม้าคอกอีกัวน่าก็อีแพะตัวเมื่อกี้มันร้อง <laughs> แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่บ่อเต่านะคะ ซึ่งในบ่อเต่ามีชิงช้าแล้วก็สามารถเล่นได้เนาะ คือจริงๆวันนี้ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปกันที่หัวหินนะ แต่พอดีว่าป๊าป๊ามาทำงานนะคะ มา เอ่อมาสอนมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการเป็น เอส เอ็ม อี นะคะ อาจจะมี Product มีสินค้าเป็นของตัวเองแล้วแบบ เหมือนอยากจะทำการตลาด อยากจะเปิดช่องทางการขายใหม่ๆเนาะ เพราะตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะคะ ในส่วนของรูปแบบการขายตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นเหมือน สมัยก่อนซะทีเดียวก็คือไม่ได้แบบเปิดหน้าร้านแล้วให้ลูกค้าเดินเข้ามาหยิบ แต่ตอนนี้เราใช้หน้าร้านออนไลน์หน้าร้านผ่านมือถือนะคะ โดยที่ถ้าเกิดสมมุติว่าสินค้าไหนที่เราสามารถทำการตลาดแล้ว search หาในมือถือเจอ หรือสามารถสั่งซื้อผ่านมือถือได้ ส่งไปรษณีย์ได้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้โอกาสช่องทางการขายก็จะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เราก็เลยแบบตามป๊ามาทำงานก็เลยได้มาถ่ายคลิปนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาจนสุดสวนสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะออกไปหาข้าวเที่ยงหรือหาอะไรทานกันข้างนอกนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะ ที่นี่ชื่อมาลัยฟาร์มนะคะ เป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะ อยู่ที่หัวหินนะคะ ซึ่งห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ก็สามารถขับรถมาได้ไปกลับได้ วันนี้วันศุกร์จริงๆก็ถือว่าคนไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะ เพราะมันคือวันศุกร์นะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย